สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวเราจะแอบสัมภาษณ์กับสาวๆอินโนแล้วกันนะครับ เล็งไปเล็งมาแล้ว น่าจะมีพี่รักษาที่ว่างอยู่ เดี๋ยวเราไปแอบสัมภาษณ์กันนะครับ วันนี้มีอะไรบ้าง ครู่นะ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่า นี่พี่รักษากำลังว่างอยู่พอดีเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค
มาจากไหนเนี่ย
เอาขออนุญาตไม่ได้เตรียมมานะครับ ไม่ได้บอกกล่าวมาล่วงหน้านะครับ วันนี้เราจะสัมภาษณ์กันสดๆว่าเอ๊ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
Innovative มาออกงานสองวันที่ผ่านมาแล้ววันนี้วันสุดท้ายนะครับ รู้สึกว่าวันนี้มีไฮไลท์ด้วยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะสัมภาษณ์พี่รักษาดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับสองวันที่ผ่านมา
ค่ะสองวันที่ผ่านมาก็สนุกสนานดีนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยที่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมกับร่วมกิจกรรมกับบูธ Innovative Instrument ของเราค่ะ
ครับ ครับ โอ้ แล้ว Innovative เนี่ยเอ่อมาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ย มีลูกค้าหรือมีคนที่มาเดินงานอ่ะ ให้ความสนใจเยอะไหม
ก็เรียกได้ว่าอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามี product พิเศษเนาะหมายถึงว่ามี product ไฮไลท์ประจำปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆมีหลายคำถามเลยทีเดียวที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องมือแล้วก็การสอบเทียบนะคะ
อ่า อ่าครับ
อันเนี้ยจริงๆเราก็อยากจะให้ความรู้ทุกคนเนาะแต่บางทีแบบโอ้โหบางทีคนหลายๆคนเราอาจจะอธิบายไม่หมดนะคะงั้นวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนลองไปดูเรื่องของการสอบเทียบกันดีกว่านะคะ
ครับ อืม อ๋อ เออผมก็ว่าอยู่ผมเห็นห้องนี้ ผมเห็นห้องนี้อ่ะมีติดแลบ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าด้วย ผมอยากจะรู้ว่าข้างในมันมีอะไร เดี๋ยวให้พี่รักษาพาไปดีกว่า
ขอขออนุญาตในความห้องรกนะคะ
ต้องครับ
แต่เดี๋ยวเราจะพามาดูดูมุมพิเศษนิดนึง
อ่าครับ
เราไม่สามารถยกแลบสอบเทียบของเราทั้งหมดมาได้เนาะ
ครับ ครับ
เราก็จะมีเหมือนกับเป็นตัวอย่างของการ calibrate สอบเทียบเครื่องวัดแก๊สนะคะ
โอ้
แล้วก็จะเป็นเรื่องของการสอบเทียบปั๊มเก็บตัวอย่างอากาศนะคะอ่า
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมเห็นคนเดินผ่านกระจกเนี่ย
ใช่
เล็งๆอยู่ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันคือเครื่องอะไร ก็เลยมาถามก่อน
อ่า สังเกตว่ามันจะไม่เหมือนพวกปั๊มเก็บตัวอย่างอากาศที่เราเครื่องที่เราใช้ calibrate เนาะ
ครับ
มันจะเป็นเครื่องแบบเล็กๆเนาะแล้วก็อ่าน
ครับ
flow แต่ตัวเนี้ยสิ่งที่เขาทำได้เขา calibrate back pressure ด้วย
อ่า
ก็คือสอบเทียบนั่นแหละเช็คให้ดูว่าที่อัตราการไหลเท่านี้ทน
อ๋อ ครับ
back pressure ได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลากลับไปเนี่ยมั่นใจได้แน่นอนว่าเครื่องสามารถที่จะทำงานได้เหมือนกับเครื่องใหม่เลยอ่ามีมาตรฐานอยู่
ครับ ครับ ผมมีคำถามนิดนึงว่าเอ่อมีมีเอ่อลูกค้าหลายท่านบอกว่า
ค่ะ
อ่าไม่ต้องสอบเทียบเนี่ย ผมก็เลยถามว่ามันจำเป็นขนาดไหนที่ต้องสอบเทียบแล้ว แล้วอ่าการสอบเทียบมันจะดีกับเครื่องมือยังไงอ่ะ
อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆนะถ้าตามมาตรฐานเก่าเนาะที่เป็นพวก OSHA NIOSH อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเราควรสอบเทียบหน้างาน
ครับ
ซึ่งรักษาก็ยังบอกว่าการสอบเทียบแบบนั้นยังจำเป็นอยู่ เพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนพวกพวกอะแดปเตอร์ต่างๆนะบางทีเราใช้
อ๋อ อ๋อ
charcoal tube อ่าบางทีเราใช้ cassette ซึ่ง
อ่าอ่าอ่า
flow ไม่เท่ากัน
อ๋อ
แรงดันก็ไม่เท่ากันเนาะแต่อันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของภาคสนามเป็น field แบบภาคสนามนะคะ
อ่า ครับ
แต่ในความเป็นจริง
อ่าครับ ครับ
เรายังมีมาตรฐานอีกตัวหนึ่งคือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามหนึ่งสามเจ็ด
ครับ
นะคะ
อ่าหนึ่งสามหนึ่งสามเจ็ดใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าการสอบเทียบจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของ flow ก็คืออัตราการไหล
ครับ โอ้
และการทดสอบ back pressure ด้วยนะคะเพราะบางทีเวลาปั๊มเราใช้ไปนานๆเนี่ย
อ๋อ ครับ
อาจจะเกิดการอุดตันภายในฟิลเตอร์ตันอ่าซึ่งสิ่งพวกนี้นี่แหละที่จะทำให้ปั๊มของเราเนี่ยอายุการใช้งานหมดไปอย่างรวดเร็ว
ครับ อ่า ครับ
ยืดอายุการใช้งานไม่ได
หัว หัว้ใจของปั๊มนี่ก็คือ flow rate ที่คงที่ถูกไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะเยี่ยมเลย
ถ้า flow rate ไม่คงที่ โอกาสที่จะเก็บค่าที่เพี้ยนเนี่ยมีสูงมาก
ใช่ สูงมากค่ะถูกต้องอ่า
โอ้ ผมเข้าใจละ โอเค มีมีอันอื่นอีกไหม
อันนี้
มีอันอื่นอีกไหมเอามาโชว์วันนี้
อันนี้เราเอามาแค่สองตัว แต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ปั๊มนะคะที่เราจำเป็นจะต้องสอบเทียบ
ครับ อืม
ตามมาตรฐาน
ครับ
เราอย่าลืมว่าอันนี้เดี๋ยวพอดีคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้
อ่า
อันอันนี้เห็นไหมคะเห็นอันนี้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเค
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ครับ
เวลาเราพูดถึงเรื่องเสียงเรื่องอะคูสติกเนาะ
ครับ
บางทีเราก็นึกว่า
อ่า
เอ้ย มันมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยแต่จริง
ครับ พื้นที่คับแคบ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนแล้วกันอ่ะ
<laughs> ขอปีนนิดนึง ขอปีนนิดนึงอ่ะ
ได้อ่ะจะได้เห็นภาพชัดเจนครับ
เราอะลืมไปว่าจริงๆแล้วเครื่องมือแต่ละตัวถูกออกแบบมาคนละมาตรฐาน
ครับ อ่า ครับ อ่า
เห็นไหมคะ อย่างตัว Sound Level Meter จริงๆเราใช้ตัวนี้เนาะ
ครับ
หกหนึ่งหกเจ็ดสองแต่นะ
อ่า ขีดสามด้วย
อ่าขีดสามเป็นเรื่องของการ calibrate โดยเฉพาะเลยอ่า
อ๋อโอเค
ถ้าเราเน้นเรื่องของการ calibrate ที่เราบอกว่าถ้าเราสอบเทียบเราจะเช็คตามนี้ให้เลยนะเป็นขั้นตอนมาตรฐาน
อืม อืม พูดง่ายๆว่าหกหนึ่งหกเจ็ดสองนี่เกี่ยวข้องกับเรื่อง sound เลยถูกไหม แต่พอขีดสามนี่ก็เกี่ยวข้องกับการ
ใช่แต่
calibrate
calibrate sound โดยเฉพาะเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเป็น noise dosimeter นะคะ
ครับ
noise dosimeter เองจริงๆเวลาสอบเทียบหลายคนเนี่ยคิดว่าเราก็ใช้เหมือนเสียงนั่นแหละ
ครับ
เพราะมันตรวจวัดเสียงเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ในความเป็นจริงแล้วมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งสองห้าสอง ก็กำหนดรูปแบบของการ
ครับ
calibrate เนี่ยออกมาเหมือนกันว่าเอ๊ะในใบ
อืม
cert เนี่ยมันควรจะต้องรายงานเรื่องโดสด้วยนะอ่ามันต้องแสดงให้เห็นผลของใน
ครับ อืม
report ด้วยนะคะ
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่เราควรจะรู้ด้วยว่าในการที่จะส่งมาสอบเทียบหรือ calibrate เนี่ย
ครับ อ่า
เราดูแค่ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ เราต้องไปดูด้วยว่าเครื่องของเราเนี่ยมาตรฐานอะไร
อ้าว
และก็ควรสอบเทียบตามมาตรฐานนั้นด้วย
อ๋อมันมีวิธีการที่มาควบคุมด้วย
ใช่ ใช่
ไอ เอสโอ
ค่ะ
หนึ่ง เจ็ดศูนย์สองห้า เป็นการรับรองกระบวนการ
ถูกต้องค่ะอ่าใช่ค่ะ
ของแลบ อ๋อโอเคอันนี้คือเป็นวิธีการเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าแล้วไอตัวไอตัวข้างล่างล่างสุด
ข้างล่างเป็นตัว calibrator ค่ะ ก็คือตัวที่ใช้สอบเทียบภาคสนาม
อ่าตรงไหนครับชี้ให้ดูหน่อยครับมีรูปมีรูปไหมเอออ๋อ
อ่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ อ่า
ครับ
เราก็ต้องสอบเทียบตัวนี้ด้วยเหมือนกันและถ้าจะให้ถูกต้องนะคะ
อ่า ครับ
เวลาที่เราส่ง sound level meter หรือ noise dosimeter มา
ครับ
ควรจะส่ง sound calibrator มาสอบเทียบพร้อมกันเลย
อ๋อก็คือตัวนั้นถ้าเกิดว่าไอตัวนั้นมันเพี้ยนก็ทำให้ไอตอนที่เรา calibrate หน้างาน
ใช่ ใช่ มันเพี้ยนไปด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามาถ้าให้ดีมาพร้อมกัน
อ๋อ โอเค
เราก็จะได้ตรวจสอบให้พร้อมกันเลยว่าทั้งคู่เนี่ยค่าตัวเลขทุกอย่างมันเหมาะสม
ครับ ครับ
matching ตามมาตรฐาน แล้วก็เวลาเอาไปใช้ภาคสนามก็ยังได้ค่าที่เป็นตัวเดียวกันด้วยค่ะ
ครับ อ่า อ๋อ แล้วทีนี้ผมถามหน่อยแล้ว service เรามีมีบริการนอกเหนือจากนี้ไหม
มีบริการนอกเหนือจากนี้ไหม ก็จริงๆ เราจะบอกว่าเราทำเป็นปกติทุกอย่างทั่วไปเลยนะที่เราทำก็คือมีตั้งแต่การตรวจเช็คพื้นฐานเนาะ
อ๋อ ครับ
การทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่นะคะ
อ๋ออ๋อ
การรับส่งเครื่องมือ ซึ่งอันนี้จริงๆ
ครับ
เราบอกว่าพิเศษไหม เราไม่รู้ที่อื่นทำไหมเนาะ แต่อินโนอ่ะเรียกว่าทำกันเป็นปกติที่จะดูแลเครื่องมือให้กับลูกค้า
อืม อ๋ อ คือคือพูดง่ายๆว่าหัวใจของลูกค้าคือแค่คุณยกหูเราเรารับถึงที่ถูกไหมเราบริการถึงที่ใช่ไหม
<laughs> อ่าเราบริการถึงที่ใช่ค่ะ
อ่าอ๋อ
และถ้าเราไปรับเองไม่ได้เราก็จะติดต่อบริษัทขนส่งนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อไปรับส่งเครื่องมือให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่า เอ๊ะเดี๋ยวอยู่ไกลจะทำยังไง อินโนมีศูนย์ที่นี่ไหม ทั่วประเทศนะคะ เราดูแลลูกค้าได้ทั้งหมดเลย
ครับ อ๋อเมื่อวันก่อนวันแรกผมไปสัมภาษณ์กับกับอ่าให้น้องท็อปพาทัวร์แล้วว่านอกจากมีเครื่องมือที่วันนั้นอ่ะผมเคาะผมให้น้องท็อปทดสอบดูว่าเคาะ
ค่ะ ตัวไมโครโฟนนะ
ไมโครโฟน
ค่ะ
คือถ้าพูดง่ายๆคือเครื่องมือนอกจากจะทนทานแข็งแรงมีมาตรฐานแล้วเนี่ยก็คือบริการ
ใช่
พร้อม
พร้อมหมดค่ะ แล้วก็เนี่ยเรื่องไปถึงปุ๊บ
อ่า
ได้เครื่องไปมีใบเอกสารใบ cer ให้ด้วยเรียบร้อยเลยค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้
อ๋อ อ่าเยี่ยมเลย
ใช้งานได้รับรองขึ้นทะเบียน
ครับ
ไม่ว่าจะสำนักไหนสาขาไหน
ครับ
เราทำได้หมดแน่นอนค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่าโอเคอ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ตัดสินใจยังลังเลอยู่มาเลย บอกเลยว่ามีของดีเราบูธเรามีอะไรแจกด้วยวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ